มีบาดไปโรงพยาบาลด้วยเหรอวะไปซื้อยามาลูกเอาดีที่สุดเลยนะ
ครับพ่อโอ้โห
โอ้ย
สวยแล้ว แกะลูกตาไม่ได้อ่ะ มันเหลือลูกสุดท้ายแล้วด้วยอ่ะ ฉันแกะมา3 วันก็แกะไม่ออกอ่ะ ยังไงดีถ้าจะไม่ได้กินลูกตานะจะชักวะเนี่ย แกะไม่ออก แต่เมื่อแกไม่อยากให้ฉันกินดีใช่ไหมได้ฉันใช้กำลังกับแก เรียบร้อยแกเสร็จฉันแล้ว Nope. เฮ้ย ยังอยู่อีก ไม่แข็งขนาดนี้เนี่ย ในเมื่อแกไม่ยอมออกสักทีเห็นที่ฉันต้องใช้ท่าไม่ตายแกแล้ว แกเจอท่าไม่ตายของฉันอีกยี่ลูกโลก ละบม
โยเป็นไรอ่ะ
พ่อผมแกะลี่ลูกตาลูกโลกไม่ได้ครับพ่อ
เฮ้ยโอ้ แกะนี้เหรอ
แข็งมากเลยพ่อผมพยายามแกะมาตั้ง3
เออวะ
วันแล้วอะแกะไม่ออกทีอะ
มันแข็งงี้วะเฮ้ยแกลองเคาะมันดูยัง
ยังอะพ่อ โอ๊ยโอ๊ย พ่อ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 โอ๊ยพ่อจะเคาะผมทำไมเนี่ยเฮ้ยขนาดผมทิ้งศอกใส่มันอะมันยังไม่แตกเลยเคาะมันจะแตกได้ไงเรามันแข็งมากเลยอะพ่อผมอยากกินอะ
เฮ้ยทำไงดีวะ
ทำไงดีอะพ่อผมอยากกินนะ
เฮ้ยงั้นรอแป๊บนึง เดี๋ยวฉันมา
ครับ ทำไมเก็บไม่ออกสักทีเนี่ย
2,000 years later.
เก็บไม่ออกวะ
ลงมาแล้ว
โอ้โหพ่อ เกือบไปแล้ว เกือบได้ไปกี่เลี่ยตาในนรกแล้วเนี่ย
รอทีมันเลยไปนะ
พ่อ
มาเดี๋ยวพ่อช่วยปอกให้
ช่วยได้ไหมพ่อ
โอ้ยขนาดมีดที่คมที่สุดยังผ่าไม่ได้เลยวะเนี่ย
ผมอยากกินนะพ่อเร็วๆหน่อยดี เฮ้ยเฮ้ยพ่อพ่อเฮ้ยพ่อพ่อพ่อเป็นไร
โอ้ยมีดบาดพ่อ
พ่อเป็นไงบ้างพ่อ เฮ้ยพ่อทำไมผู้เลือดพ่อเป็นสีเขียวเนี่ย
โอ้ยนี่แหละตั้งแต่ลูกให้กินลูกตาลูกโลกอ่ะพ่อเลือดสีเขียวมาตลอดเลยเนี่ย
โอ้ยทำไงดีอ่ะพ่อ
ลูกโด พ่อเป็นอะไรไป ลูกโดลูกเป็นเด็กดีเข้าใจเปล่า
ครับพ่อ ถ้าพ่อตายไปอ่ะผมอ่ะจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแน่นอนเลยครับพ่อ พ่อ พ่อ พ่อตื่นก่อนพ่อ พ่อ
เฮ้ย โด
ฮะ
เป็นไร
เอ้าพ่อไม่ใช่พ่อตายไปแล้วเหรอ
เฮ้ยมีบาดทำให้คนตายไงวะ
เอาเหรอ
แค่ง่วงหลับไปแป๊บนึง
อ๋อ
โอ้ย
ทำไงดีอ่ะพ่อ
โอ้
พ่อ
ยพ่อจะแผลแล้วกัน
เป็นไงบ้างพ่อไปโรงพยาบาลไหมพ่อ
มีบาดไปโรงพยาบาลด้วยเหรอวะ เฮ้ยไปซื้อยามาลูก เดี๋ยวพ่อให้เงินไปซื้อยา
ครับ
เอาที่ดีที่สุดเลยนะ
ครับพ่อโอ้โห
โอ้ย
อย่างเยอะเลยอะ
เฮ้ย แกรู้ใช่ไหมว่าถ้าแกอมตังค์อะไม่ซื้อยามาชีวิตแกเป็นยังไง ไป โอ้ย โอ้ย
เงินเยอะมากเลย ซื้อยี่ลูกตาได้เยอะแน่ แต่ต้องซื้อยาให้พ่อกันนี่ ทำไงดีเนี่ย คิดออกแล้ว เราก็แค่ปรุงยาเองไงเราได้ไม่ต้องซื้อยาให้พ่อแล้ว ได้มาแล้วโอ้โห ลูกตาลูกเลิก ฉันใช้เงินทั้งหมดซื้อแกมาหมดแล้วแหละ ขอบคุณนะพ่อที่ทำให้ลูกคนนี้ได้อมตังอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เฮ้ยคนดู แกอยากเห็นฉันทำยาให้พ่อไหม ถ้าแกอยากเห็นฉันปรุงยาให้พ่อนะกด1มาเลยถ้าแกอยากให้ฉันซื้อยาให้พ่อก็กด2มาเลยนะ โอ้โห กด2มาเพียบเลยอะ ถึงแกอยากฉันซื้อยาให้พ่อนะแต่ก็ไม่มีตังค์แล้วล่ะ ฉันปรุงยาให้พ่อดีกว่า เฮ้ย โอ้ยพ่อ นี่ฉันซื้อทอสมาด้วยแหละ แล้วก็อันนี้ แต่ฉันน่ะนะจะเอาลูกตามาเผากับทอสให้มันกลายเป็นยาแล้วฉันก็จะเอาอันเนี้ยไปทาแผลให้พ่อ ให้แผลมีดบาดอะแป๊บเดียวก็หายแล้วล่ะไม่ต้องใช้ยาจริงหรอก <laughs> มาทำยากันดีกว่า โอ้โห แรงแรงแรง เฮ้ยมา โอ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว โอ้ย ได้แล้ว โอ้ยสวยๆ <laughs> พ่อ รับยาสูตรลูกกตัญญูไว้นะ
A few moments later.
อุ้ยสวยงาม โอ้ โห อุ้ยไฟแรงเลย เสร็จแล้ว ขอดมหน่อยสิ หอม ไหนดูดิยาเป็นยังไง โอ้ โห สวยงาม ลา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  เฮ้ยต้องเอาลูกตาซ่อนก่อน เฮ้ยไปหาพ่อดีกว่า
โอ้ย ลูกโดมอะไรจะมาเนี่ยไปตั้งนานแล้วเนี่ย
พ่อผมมาแล้วพ่อ นี่ผมเอายามาให้พ่อแล้วครับ
เฮ้ย ยาถ้วยมันแปลกๆลูก
อันเนี้ยมันคือยาสมุนไพรพ่อผมเนี่ยนะโทรตามหมอจากประเทศจีนมาไทยอ่ะเพื่อมาทำยาให้พ่อเลยนะ
โอ้จากประเทศจีนเลยวะ
ใช่
เฮ้ยแล้วแกพูดจีนได้วะ
ผมก็จ้างล่ามอีกทีนึงไงพ่อ
แล้วเงินเหลือไหมเนี่ย
โอ้ยหมดแล้วไม่เหลือแล้วพ่อ มาผมทายาให้พ่อ มือมา หุย
โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเบาๆด้วย
นะครับพ่อแบมือดีๆ อีกนิดนึงพ่อ
โอ้ย โอ้ย มันแสบมากเลยลูก
เฮ้ยพ่อยามันเหลือเยอะผมเสียดายอ่ะพ่อขายหมดเลยนะ เฮ้ยเต็มเลย
โอ้นี่ลูก
ครับพ่อ
มันไม่ทายาเนี่ยนี่มันพอกยาแล้วลูกโอ้โห
เรียบร้อยพ่อเสร็จแล้ว
โอ้ยทำไมปวดแสบปวดร้อนน่ะคันๆยิบๆเลยเนี่ย
พ่ออย่าไปเกามันนะตอนเนี้ยแผลกำลังสมานไง พ่อนอนพักสักแป๊บก็ได้เดี๋ยวตื่นมาก็หายแล้วล่ะ นอนเลยนอนเลย
นอนก่อนแล้วกันนะ
ครับ เฮ้ยพ่อหลับแล้วไปกินลูกตาดีกว่า
โอ้โห ฉันคืออสูรกาเยลลี่ลูกตาลูกโลกที่สิงอยู่ในเยลลี่ลูกตานี้แหละ <laughs> ไอ้ลูกคนนี้มันช่างโง่จริงๆเลยเดี๋ยวฉันจะกัดกินมือของพ่อมันเอง <laughs>
ว้าวว้าว โอ้ยมันแสบตาคันๆวะ เฮ้ยเฮ้ยลูกดอก ลูกดอ
ทำไมเหรอพ่อ
มือพ่อเน่าแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
ลูกดอเอาอะไรมาถ่ายพ่อเนี่ย
จริงๆแล้วที่พ่อให้ผมไปซื้อยาผมไม่ได้ซื้อครับพ่อผมปรุงยาขึ้นมาเองครับพ่อ ขอโทษพ่อ
พาพ่อไปโรงพยาบาลก่อนลูกนะ
พ่อ
<laughs>